ถึงเรื่องของการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีสมมงคลพระชนมายุ เต้ากับพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะเจ้า สมเด็จพระปฐมบรมกษัตริยาธิราชแห่งราชวงศ์จักรี วันที่ 14 มกราคมวันอังคารหน้านี้เจ้า ในส่วนของแต่ละจังหวัด เปิ้นก็มีการประกอบพิธียังศาสนาพิธีต่างๆ ว่าจะเป็นศาสนาพุทธ คริสต์ อิสลาม ซิกข์ อย่างทั้งหลายนะเจ้า ในส่วนของจังหวัดพะเยาเจ้า กำหนดตี้พระวิหารหลวง วัดพระเจ้าตนหลวง ซึ่งเป็นพระอารามหลวงของจังหวัดพะเยาเจ้า เริ่มตั้งแต่เวลา 7 โมง 7 โมงน้อยๆนะเจ้า สัก 6 โมงป๋าย 7 โมง หมู่เฮาก็ตี้จะไปร่วมในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ แล้วก็พิธีทำบุญตักบาตร ถวายเป็นพระราชกุศลก็ไปกันได้เนาะ ก่อนถึง 7 โมงเกิ่งอะ เพราะว่า 7 โมงเกิ่งนี่ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา ท่านประธานในพิธีก็จะเดินทางถึงสถานที่จัดพิธีนะเจ้า จากนั้นก็ประกอบพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย แล้วก็จุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยหน้าพระบรมสารีริสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะ แล้วก็ถวายธูปเทียนแพหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จากนั้นก็ประกอบพิธีสงฆ์นะเจ้า พิธีเจริญพระพุทธมนต์ต่างๆ เสร็จเรียบร้อยเนาะ เสร็จเรียบร้อยในพิธีสงฆ์ จากนั้นเจ้าต่อโดยพิธีศาสนมหามงคลถวายพระราชกุศลเวลา 8 โมง 8 โมงนี่จะมีท่านผู้ว่าเป็นประธานเหมือนเดิมนะเจ้า ในการที่จะประกอบพิธีตางศาสนาเนาะ ตางจังหวัดแจ้งมาเจ้า ตางจังหวัดแจ้งมา ดังนั้นก็อยากจะฝากเอิญฝากเชิญชวนปี้น้องพุทธศาสนิกชนนะเจ้า แล้วก็พสกนิกรชาวพะเยาทุกท่านไปร่วมกิจกรรมกันตี้ศาลาประชาคมจังหวัด ตี้อันว่าพระวิหารหลวง วัดพระเจ้าตนหลวง พระอารามหลวงของจังหวัดพะเยา สำหรับการแต่งกายเจ้า การแต่งกายถ้าเป็นข้าราชการพลเรือน พนักงานรัฐวิสาหกิจ แต่งเครื่องแบบปกติขาว บ่ใส่หมวกนะ ถ้าเป็นข้าราชการทหารตำรวจนะเจ้า ก็แต่งเครื่องแบบปกติขาวเหมือนกัน บ่ใส่หมวก แต่ว่ามีพร้อมกระบี่แล้วก็ถุงมือ ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัด ชุดไทยอมรินทร์ในโทนสีเหลืองเจ้า ส่วนบรรดาน้องๆจากสถาบันต่างๆ ชุดเครื่องแบบของหน่วยงาน หรือว่าชุดไทยอมรินทร์โทนสีเหลือง ถ้าเป็นจิตอาสาที่จะมาร่วมงานในวันที่ 14 มกราคมนี้ก็สวมชุดจิตอาสาเหียเนาะ ประชาชนก็สวมชุดผ้าไทย ชุดสุภาพโทนสีเหลืองเจ้า พระสงฆ์ในพิธีใจ๊พัดยศนะเจ้า ถ้าเป็นผู้หญิงเนาะ ผู้หญิงนี่ถ้าผมยาวเปิ้นว่าขอหื้อมัดผมหื้อเรียบร้อยนะเจ้า บ่ปล่อยผมประบ่าหรือปลกบ่าจนปิดอินทนู ถ้าจ๋ำเป๋นต้องใจ๊อุปกรณ์ตกแต่งทรงผม ก็ควรใจ๊กิ๊บหรือริบบิ้นขนาดน้อยตี้เป๋นสีเดียวกับสีผม แล้วก็ห้ามใจ๊ครีมแต่งผมหรือสารอื่นใดตกแต่งทรงผม หื้อมองดูแล้วเหมือนเปียกนะเจ้า เหมือนใส่เจลใส่หยังนี่บ่ควรนะ บ่ดีเยียะนะเจ้า เปิ้นกำหนดมาแล้วเนาะ ในหมายเหตุในงานกำหนดก๋านจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีสมมงคลพระชนมายุเต่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะเจ้า ในส่วนจังหวัดพะเยาวันตี้ 14 มกราคมเนี่ย จัดกั๋นตี้วิหารวัดพระเจ้าต๋นหลวง พระอารามหลวงของจังหวัดพะเยาเจ้า